ในทุกๆวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกๆ ปี หลายๆ ประเทศนั้นจะมีการจัดงานเทศกาลวัน halloween หรือวันปล่อยผี โดยเฉพาะในยุโรปและอเมริกา จะมีการจัดกิจกรรมแต่งกายเลียนแบบผีนานาชนิด แม้กระทั่งในแถบเอเชียอย่างบ้านเราก็เช่นกัน ถึงแม้บ้านเรานั้นจะไม่มีการนิยมจัดงานเทศกาล halloween เท่าไหร่นัก แต่ก็ยังได้รับอิทธิพลมา อย่างเช่นในช่วงเทศกาล halloween นั้น ตามร้านอาหาร คลับ บาร์ หรือตามสถานบันเทิง หรือแม้แต่ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ จะมีการตกแต่งสถานที่ในช่วงเทศกาล halloween ด้วยเช่นกัน และในบางร้านก็จะมีการเชิญชวนให้แขก ลูกค้า หรือนักท่องเที่ยวได้แต่งตัวเพื่อร่วมสนุกกันสำหรับเทศกาล halloween อีกด้วย พูดถึงเทศกาล halloween เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมกันในเทศกาล halloween นั้น ถึงจะต้องใช้ตะเกียงฟักทองในการตกแต่งสถานที่ทำไมตะเกียงฟักทองนั้นถึงได้กลายเป็นสัญลักษณ์ประจำเทศกาลวัน halloween นั้น วันนี้ผู้เขียนจะมาเล่าถึงความเป็นมา และประวัติของการใช้ตะเกียงฟักทองในเทศกาล halloween ให้ทราบกัน ตำนานเล่าว่า ตะเกียงฟักทองนั้นแต่เดิมเป็นเรื่องเล่าของชาวไอร์แลนด์ ที่กล่าวถึงชายชาวนาจอมเจ้าเล่ห์ที่มีนามว่าแจ็ค โดยในสมัยนั้นได้มีซาตานออกตระเวนเพื่อที่จะทำการขอพืชผลจากชาวบ้าน โดยที่ไม่มีชาวบ้านคนไหน กล้าที่จะปฏิเสธคำขอจากซาตาน เพราะเกรงกลัวในคำสาปของซาตาน แต่มีอยู่หนึ่งคนที่คำขู่เข็ญของซาตานนั้นใช้ไม่ได้ผลกับเขา นั่นก็คือแจ็ค แจ็คนั้นไม่เคยที่จะเกรงกลัวและไม่เคยที่จะหยิบยื่นอะไรให้กับซาตานเลย และวันหนึ่ง ซาตานจึงได้มาสำแดงตนให้แจ็คนั้นเห็น เพื่อที่หวังให้แจ็คนั้นเกรงกลัวต่อซาตาน แต่มันก็ไม่ได้ผล ในทางตรงกันข้ามนั้น แจ็คได้วางแผนและใช้อุบายในการหลอกล่อซาตานให้ติดกับดักของเขาและหนีไปไหนไม่ได้ แจ็คไม่ยอมปล่อยซาตานจนกว่าซาตานนั้นจะทำการรับปากเขาว่า เมื่อตายไปแล้ว แจ็คนั้นจะต้องไม่ลงนรกเด็ดขาด เมื่อหาทางออกไม่ได้ ซาตานจึงจำใจที่จะต้องรับปากกับเขา เมื่อแจ็คนั้นได้เสียชีวิตลง และด้วยความที่เขานั้นได้กระทำความผิดและความชั่วไว้มากมาย เขาจึงไม่ได้ไปยังสวรรค์ วิญญาณของเขานั้นได้ล่องลอยไปยังปากทางเข้าของนรก เขาได้พบกับซาตานตามที่ได้รับปากให้คำตกลงกันไว้ เขาจึงไม่ให้แจ็คนั้นตกนรก และได้ปล่อยเขาไปตามสัญญา พร้อมกับแสงส่องนำทางให้แก่วิญญาณของแจ็ค เขากลายเป็นวิญญาณที่เร่ร่อนและไม่มีที่ไปตลอดกาล ทุกคืน halloween นั้นเป็นค่ำคืนที่ได้ขึ้นชื่อว่า วันปล่อยผี วิญญาณของเหล่าผู้ตายจะกลับมาเยี่ยมเยือนโลกมนุษย์ วิญญาณของแจ็คนั้นจะเร่ร่อนไปในความมืดพร้อมแสงไฟที่ครอบด้วยหัวผักกาด ต่อมาเมื่อเรื่องเล่านี้ได้เข้ามาสู่อเมริกา ก็ได้มีการเปลี่ยนมาใช้ฟักทองจวบจนทุกวันนี้ อีกทั้งการใช้ฟักทองในวัน halloween นั้น สามารถที่จะหาได้ง่ายกว่าผักกาดในช่วงฤดูใบไม้ผลุ่ง และฟักทองที่มีผลใหญ่นั้น เหมาะที่จะนำมาแกะสลักมากกว่าผักกาด ซึ่งยังให้สีสันที่สวยงามกว่าหัวผักกาดอีกด้วย